สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะหากท่านเกิดในลัคนากันย์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ท่านกำลังเป็นทุกข์และวิตกกังวลใจอยู่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่และที่สำคัญมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างไหมตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆมีเรื่องให้ท่านต้องแก้ไขมีปัญหาเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องให้ท่านนั้นมีความสุขใจฟูมีเรื่องน่าดีใจเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องความรักเท่านั้นเองนะคะในช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์ ขอให้ท่านนั้นหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวท่านเองหากท่านมีบุตรหลาน หรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านให้เล่นกับเขากอดเขาเขาจะเป็น ผู้ที่นำพลังบวกที่ดีมาให้แก่ท่านท่านจะหายเหนื่อยมีพลังต่อสู้กับการงานต่อไปค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างเหนื่อยเวลาส่วนตัวเองก็จะลดน้อยลงมากๆบริหารเวลาให้ดีๆนะคะโดยเฉพาะด้านการงานค่ะช่วงนี้จะมีงานจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือว่าหัวหน้างานใหม่ๆจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยจะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นช่วงที่ท่านเปิดตัวมากขึ้นและจะต้องทำงานเก่าควบคู่กับงานประจำงานใหม่นะคะนั่นก็หมายความว่าช่วงนี้งานเก่าก็ต้องเคลียร์ให้จบงานใหม่ก็มีเข้ามา ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการทำงานให้มากๆนะคะเพราะช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะวุ่นวายถามว่าวุ่นวายมากกว่าเดิมไหมเหมือนเดิมค่ะ ต้องเร่งเคลียร์งานที่คาราคาซัง เป็นช่วงที่ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่าง ภาระหน้าที่การทำงานเพิ่มขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ งานบางช่วงจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องหยุดงานบางงาน เพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองค่ะ ท่านจะได้ทำงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำงานเร่งงานด่วนจะเข้ามาเป็นระยะระยะ เป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงนะคะ ท่านจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราว โดยเฉพาะคนที่ท่าน โดยเฉพาะ ท่านงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำมีมาแน่นอน ฉะนั้นเร่งเคลียร์งานเอาไว้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้การทำงานของท่านจะประมาทไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่สำคัญท่านจะได้ร่วมงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ชั่วคราว ช่วงนี้ท่านจะมีการนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ จะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด มีดวงได้ทำงานแทนคนอื่น มีดวงได้ทำงานซ้ำ ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงาน อย่ากดดันตัวเองค่ะ ระวังจะทำงานผิดพลาด ระวังจะทำงานหลุดตกหล่น เล็กๆน้อยๆ มีดวงได้ออกทำงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ และมักจะนึกถึงท่าน หากมีงานที่สำคัญหรือว่ามีโปรเจกต์ที่เร่งด่วนเข้ามา ท่านมักจะได้ทำงานที่เข้ามาในช่วงนี้บางครั้ง ไม่ใช่งานที่ท่านได้รับผิดชอบเป็นประจำด้วยนะคะ ท่านจะได้ทำงานแทนคนอื่นแน่นอน ข้อนี้เตรียมใจเอาไว้ได้เลยค่ะ แต่ด้วยประสบการณ์ไหวพริบและไอเดียท่านจะรับมือกับงานได้ แก้ไขกับปัญหาได้ แต่ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ หากได้รับมอบหมาย ให้ทำอะไรในช่วงนี้ อย่าเถียงอย่าบ่น หัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำ ก็ให้ท่านนั้นก้มหน้าก้มตาทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไว้วานท่านบ่อยขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นกำลังช่วยเหลือผลักดัน และเปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ศักยภาพนั่นเองค่ะ และงานเข้ามาเถอะในช่วงนี้ ท่านทำได้ผลงานออกมาดีด้วย งานมีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังได้ การเจรจาในเรื่องต่างๆ ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี มีข่าวดีเกิดขึ้น ที่สำคัญนะคะ เรื่องของการงานหากท่านใดที่ทำมาค้าขาย งานบริการ service ช่วงเดือนนี้ไม่น่าวิตกกังวลใจงานดี แต่ว่าท่านจะต้องกระตุ้นยอดขายนะคะ หากท่านใดที่ค้าขาย ท่านใดที่ทำงานบริการ service ช่วงนี้ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ท่านจะเจอกับลูกค้าที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะน่ารักอยู่บ้าง ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ค้าขายเอง ก็มีเรื่องน่าดีใจเกิดขึ้น โดยภาพรวมการงานดีขึ้น เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุดต้องทำงานล่วงเวลาด้วยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงนี้ไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะ ชาวราศีกันย์ การเงินของท่านถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุน แต่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น เพราะท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง เช่นได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือว่าอาชีพเสริม บางท่านได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองด้วยนะคะ มีโชคมีลาภจากการเดินทาง มีเหมือนกันนะคะที่บางท่านได้เงินมา แต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินเพราะท่านกู้ยืมสำเร็จนั่นเองค่ะ บางท่านซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปในหน้าคนกลาง ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ค้าขายขายดีมีดวงได้ออเดอร์พิเศษหรือว่าบางครั้งลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า และช่วงนี้ลูกค้าจะช่วยแชร์ช่วยท่านโฆษณา เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก หากท่านให้ใจลูกค้าไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้า ลูกค้าจะให้ใจท่านกลับมานะคะ การเงินไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะ เป็นช่วงที่ท่านหาเงินเก่ง มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่ม จัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ และที่สำคัญช่วงนี้คนมักจะนึกถึง จะมีคนเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือว่าซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากท่านค่อนข้างบ่อยนะคะ ช่วงนี้ท่านเนื้อหอมมีเสน่ห์คนเมตตานิยมชมชอบ ให้ท่านอาศัยจังหวะนี้หาผลประโยชน์เข้าตัวของท่านเองนะคะ แต่ว่าอย่าเอารัดเอาเปรียบนะ ท่านอยากได้เงินจากตรงไหน ให้ท่านเร่งลงมือทำ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร อยากจะเจรจาไกลเกลี่ยเรื่องที่สำคัญ อยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญทำได้เลยค่ะ ท่านจะทำสำเร็จ แต่อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมาก ช่วงนี้ระมัดระวังคนกลั่นแกล้งรังแกโดยเฉพาะคนในที่ทำงาน หรือว่าคนที่เกี่ยวกับสายงานที่ท่านทำ อย่าไว้ใจคนมากจนเกินไป จะมีคนทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้ามีปัญหา ให้หมั่นตามเรื่องตามงานตามเอกสาร นอกนั้นไม่มีอะไรมากท่านจัดการได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะด้านการเงินค่ะ ช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ไม่ต้องมานั่งเครียด ไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์และวิตกกังวลใจ ส่วนภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ หลักๆยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน และรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนจะเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงก็ยังคงมีมา หมดเงินไปกับการเดินทางพบปะผู้คนออกงานสังคม มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่ หากไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวก็อาจจะเป็นสิ่งของภายในบ้าน ช่วงนี้นะคะ รายจ่ายส่วนใหญ่ท่านจะใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าท่านอยากกินได้กิน อยากจะซื้ออะไรท่านก็จะได้ซื้อ ช่วงนี้หากท่านจะซื้ออะไรก็ดูให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะสินค้าที่มีราคาแพงๆ ดูให้แน่ใจอย่าเห็นแก่ของถูกมากจนเกินไป ระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกง และห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด ระวังเขาได้เงินไปแล้วเขาจะไม่คืนเงินนั่นเองค่ะ ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ